อยากจะให้คนกทมมอบความไว้วางใจให้กับพรรคเพื่อไทยโดยเลือกสกที่เป็นมาจากพรรคเพื่อไทยนะยกทีมต้องมีเสียงให้มากที่จะชนะนะคะในสภากทมและสามารถผลักดันสิ่งต่างๆที่เราพูดเราคาดหวังไว้ในสภากทมให้ได้ค่ะ ดิฉันดรพวงเพ็ชร ชุนละเอียดผู้อำนวยการการเลือกตั้งสกพรรคเพื่อไทยค่ะยุทธศาสตร์ก็เป็นเป็นนโยบายที่เกิดจากปัญหาของประชาชนจริงๆเรามากลั่นกรองเป็นนโยบายโดยทีมยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยและก็ทีมนโยบายนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการรณรงค์พื้นที่หาเสียงนะก็ประกอบไปด้วยโซเชียลมีเดียนะคะสื่อต่างๆแล้วก็การเคาะตามบ้านเดินลงพื้นที่ให้ประชาชนนั้นเห็นว่าผู้สมัครของเรานั้นตั้งใจทำงานนะทำอย่างไรและมีนโยบายอย่างไรให้เข้าทั่วถึงประชาชนทุกคนค่ะ จริงๆแล้วในสื่อโซเชียลต่างๆนะคะเราก็มีแฟนคลับเยอะนะคะในพรรคของเราก็มีมีอิมมีนะมีสสหลายท่านแม้กระทั่งหัวหน้าพรรคก็เป็นเน็ตไอดอลอยู่นะคะของของแล้วก็ทำงานเรื่องโซเชียลมีเดียแล้วก็น้องๆก็มีแฟนคลับเยอะท่านหัวหน้าก็มีแฟนคลับเยอะดิฉันคิดว่า แสดงว่านโยบายของพรรคไม่ว่าจะเป็นตัวผู้สมัครหรือสสพรรคเพื่อไทยนั้นมีความนิยมจากประชาชนนะคะเพราะฉะนั้นเราเห็นจากสภาพของเด็กๆที่เป็นแฟนคลับด้วยค่ะน้องๆผู้สมัครสกทุกท่านที่เป็นวัยรุ่นนะคะเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็ทำในเรื่องของโซเชียลมีเดียค่ะเพราะฉะนั้นคิดว่าก็คงจะเข้าถึงเด็กในรุ่นของวัยรุ่นนะคะแล้วก็นโยบายต่างๆแล้วก็การวิธีการหาเสียงของน้องๆเขาก็จะถูกใจวัยรุ่นอยู่นะคะ คือจุดยืนของเราก็ยังมุ่งเน้นว่าเป็นเรื่องของนโยบายของพรรคนะที่สามารถทำได้สำเร็จในอดีตและฉันคิดว่าสามารถตอบโจทย์ของคนกทม ได้เต็มที่นะคะในครั้งนี้สังเกตจากนโยบายที่เราออกไปนะเรามีการทำ โพลต่างๆนะก็ก็เชื่อมั่นว่านโยบายเราเนี่ยจะถูกใจคนกทมค่ะ จุดแข็งนั้นมันแน่นอนอยู่แล้วที่เราบอกนะคะคือนโยบายของพรรคส่วนจุดอ่อนนี่ก็ยังมองไม่เห็นนะคะก็ก็ก็ทำไปเรื่อยๆถ้าตรงไหนที่มองแล้วเออตรงไหนที่ประชาชนไม่ชอบหรือเอาอาจจะมีความผิดพลาดในเรื่องเอาป้ายไปติดผิดนะคะหรืออะไรทำนองนี้อันเป็นเรื่องของเอ่อในการทำงานนะคะดิฉันก็คิดว่าอันนี้เป็นเรื่องเล็กน้อยที่เราก็ปรับปรุงแก้ไข นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะเราอยากให้คนกทมเนี่ยสะท้อนว่าเราเป็นฝั่งประชาธิปไตยนะคะเพราะเราได้อำนาจรัฐตอนนี้มาจากการสืบทอดอำนาจนะคะของของเผด็จการเนี้ยเรนคิดว่าถึงเวลาที่คนกทมต้องสะท้อนออกว่าเขาต้องการ ประชาธิปไตยต้องการผู้บริหารที่มาจากการเลือกตั้งนะคะเราไม่มีการเลือกตั้งมาสิบสองปีแล้วนะคะแล้วก็ดิฉันคิดว่าเขาคนกทมต้องออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงคราวนี้ค่ะเพื่อที่จะรักษาสิทธิ์ของคนกทมจริงๆ ค่ะเราก็เดี๋ยวช่วงต่อไปเราจะต้องมีการรณรงค์ในเรื่องของการป้องกันการโกงนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเราไม่ได้บอกว่าใครจะโกงแต่ว่าต้องมีวิธีการในการป้องกันนะคะแล้วก็อาจจะมีแนวร่วมนะคะแนวร่วมหรือผู้สนับสนุนในการมาช่วยกันทำแคมเปญในเรื่องของการป้องกันการโกงค่ะก็จะมีหลายหน่วยงานที่จะเป็นแนวร่วมกันป้องกันการโกงคือก็จะมีการตรวจสอบในเรื่องของอ้าวการซื้อสิทธิ์ขายเสียงมีหรือเปล่านะคะปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรในเรื่องของการเลือกตั้งด้วยวันเลือกตั้งก่อนเลือกตั้งนะคะหีบบัตรเป็นยังไงบัตรเลือกตั้งเป็นยังไงแล้วก็วิธีการเลือกตั้งทั้งวันนะคะและการนับคะแนนจะเป็นขบวนการของการตรวจสอบ มีมีคนตรวจสอบค่ะ คือคาดหวังดิฉันคาดหวังว่าอยากจะให้คนกทมมอบความไว้วางใจให้กับพรรคเพื่อไทยโดยเลือกสกที่เป็นมาจากพรรคเพื่อไทยนะยกทีมเพื่อให้เป็นจะบอกว่าเยอะๆนะคะเพื่อได้ไปทำงานในสภาเพราะปัญหาเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นสภากทมหรือสภาใหญ่ก็เหมือนกันคือต้องมีเสียงให้มากที่จะชนะนะคะในสภากทมและสามารถผลักดันสิ่งต่างๆที่เราพูดเราคาดหวังไว้ในสภากทมให้ได้ค่ะอันนี้ต้องขอกราบขอคนกทมว่าให้โอกาสพรรคเพื่อไทย นะคะทั้งทีมได้มีสิทธิ์มีเสียงได้เข้าไปทำงานในสภาให้คนกทมด้วยค่ะ ดิฉันคิดว่าไม่มีปัญหาค่ะแต่สิ่งที่เราอยากจะเชียร์ก็คืออยากจะได้ผู้ว่าที่มาจากฝั่งประชาธิปไตยนะคะก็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 พูดไว้ในเบื้องต้นอย่างนี้นะคะว่าเราก็มองว่าใครนะเป็นผู้ว่า มาสมัครนะซึ่งมี เอ่อไม่ได้มาจากการสืบทอดอำนาจนะคะของของเผด็จการเนี่ยดิฉันคิดว่าคนกทมเนี่ยคงจะมองในจุดนี้และมองในความสามารถไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าหรือผู้สมัครสกเนี่ยให้ได้ไปทำงานร่วมกันได้ นะคะในในในสภาเพื่อเกิดความราบรื่นนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นเหมือนกับฝ่ายประชาธิปไตยด้วยกันนะคะดิฉันคิดว่าไม่มีปัญหาในเรื่องของสภากทมแต่ปัญหาของเราคือเราต้องได้จำนวนมากเพื่อไปผลักดันโครงการต่างๆนโยบายต่างๆที่เราได้ให้ไว้กับประชาชน ก็ต้องทำให้ได้นะคะทำให้ได้แต่ก็ขอต้องขอว่าให้ได้สกพรรคเพื่อไทยที่มีจำนวนเยอะนะคะก็เพื่อจะได้ไปทำงานในสภาได้ราบรื่นค่ะคือคือการมีเสียงมากเหมือนสภาใหญ่เหมือนกันนะคะเราต้องเสียงมากเขาว่าค่ะดิฉันคิดว่าไม่มีปัญหาในเรื่องของการทำงานกับผู้ว่าคนใดคนหนึ่งนะคะ คือยังยังตอบเลยนะคะว่าท่านชัชชาติต้องการลงอิสระและท่านก็อยากจะประสานกับหน่วยงานต่างๆและที่คนอื่นๆด้วยนะคะคือไม่ได้ผูกผูกกับพรรคใดพรรคหนึ่งแต่ว่าถามว่าเพื่อไทยนั้นท่านเคยเป็นแคนดิเดตของพวกเราเนี่ยก็ตอบแล้วนะคะว่าไม่ได้มีการหัวอะไรทั้งสิ้นคือไปพูดเหมือนกับว่าเป็นความผิดหรือความอะไรจริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะถามว่าเราสนับสนุนท่านชัชชาติไหมเราสนับสนุนเพราะท่านเคยเป็นแคนดิเดตของพรรคแล้วก็ท่านก็มีความรู้ความสามารถและมีนโยบายที่ใกล้เคียงกับพรรคเราตรงกันหลายนโยบายเพราะฉะนั้นการที่สนับสนุนท่านชัชชาติฉันยังไม่ได้มองว่าเป็นความผิดอะไรเลยนะคะแต่ว่าคนเหมือนจะไปผูกโยงว่าเป็นความผิดเป็นเรื่องโกหกจริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยนะคะอยากจะให้เคลียร์ให้ชัดเจนว่าจริงๆแล้วท่านต้องการลงอิสระจริงๆและท่านมีอิสระและเราก็อยากจะแค่สนับสนุนท่านนะคะ